สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา เปิดนะครับกล่องกิจกรรมนะ เปิดสัก 20,000K นะครับ ก็ ตัวกิจกรรมเนี่ยผมก็ไปเหมาอย่างอื่นไว้หมดแล้วนะครับ นี่ก็แต้มเหลืออยู่ 20,000 นะครับ ก็มาเปิดเล่นนะว่ามันจะ ได้สิ่งดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ เราจะมาตามหาดารุมะดำที่หายสาบสูญนะครับ <laughs> ก็ตัวกิจกรรมนี้นะครับ ผมว่าผมจะพอแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจเล่นมากเลยนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะกินเวลาชีวิตพอสมควรนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะเทแค่นี้แหละ ก็ไอเนี้ยแม่งยังไม่ได้50 ทำ50เลยผมว่าผมจะพอแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะ เปิดบอสอีก3ตัวแล้วก็เลิกนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันเกินไปนะครับ มันเสียเวลาชีวิตเกินไปนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวเรามา ประเดิมด้วย SSR SP กันเลยนะครับ ว่าจะมีสิ่งดีๆมาหรือเปล่านะครับ ขอ ซูซานโอ2ตัว จัดไปเพื่อน ซูซูฮิโกะ ตัวมันกากอะนะครับ แล้วตัวมันไม่จำเป็นต้องทำสองสามตัว <laughs> ตัวมันมีตัวเดียวก็พอ ฮ่าเซ็งว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตามหา ในส่วนของ ดารุมะดำนะครับ ที่เขาล่ำลือว่ามันอยู่ในกล่องกล่องนี้ จัดไป มาหน่อยเพื่อน โอ้โห แม่งมาแต่ขยะว่ะ ได้เงิน ได้ซูชิ1,000ก็โอเคนะครับ ถึงที่เหลือมันจะเป็นขยะทั้งหมดก็เหอะ จัดมาหน่อยเพื่อน ดารุมะดำอ่ะ โหเหี้ยนี้แม่งเกลือจัด ได้เงินก็น้อย ซูชิ500ที่เหลือได้ขยะ จัดมาหน่อยเพื่อน ได้ยัน2ใบ ก็ โอเคนะ ยัน2ใบ ไม่น่าเกลียด จัดมาหน่อยเพื่อน ไอ้เหี้ย ดารุมะดาวมันมีจริงไหมเนี่ย ฮะ จัดมาหน่อยเพื่อน โอ้โหได้ยันว่ะก็โอเคนะ ได้ยันใบหนึ่ง ซูชิ1,000ก็เป็นของฟรีนะครับซูชิเงินหยก คือมันมี3อย่างเนี้ยที่มันดีอะที่เหลือแม่งคือขยะทั้งนั้นเลยเนี่ย ถามว่าไอ้พวกนี้คือแบบขยะจัด จัดมาหน่อยเพื่อนดารุมะดำมา ได้ยันกับ ซูชิแต่ไอซูชินี่จริงๆถ้าไม่ใช่ขยันฟาร์มอะไรมากก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีนะครับ ซูชิมันจะดีสำหรับคนที่ขยันขยันอะคนที่ฟาร์มหมด auto หมด auto อย่างผมนี่มันก็ โอเคแหละมันได้ของฟรีอะไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้ลุงมาดำอะ จัดมาหน่อยเพื่อน จัดดิไอ้เหี้ยจัดเกลือให้กูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยหมดไป 10,000K ขยะเพียบ จัดมาหน่อยเพื่อนดารุมะดำมา ผมว่าดารุมะดำแรสุดในนี้โอ้ ไอ้เหี้ยแต่มึงมาแค่เศษเพื่อนกูขอเป็นตัว ได้ไหมอีก 10,000K เนี่ย ขอตัวเดียว สิ่งที่ดีที่สุดในกล่องเฮียนี่แหละดารุมะดำ จัดมาหน่อยเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยทรงอย่างแบดแซดยังบ่อย เพื่อน กูขอแล้วดารุมะดำ ไอ้กันง่ายๆไม่ได้หรือไง ได้ยันได้ซูชิพัน ก็โอเคก็โอเค โอเคที่แปลว่าไม่โอเคอ่ะมึงงงไหม <laughs> จัดมาหน่อยเพื่อนดารุมะดำมา โอ้รอบนี้ซูชิ1,600ก็โอเคนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้รอบนี้ซูชิ2,000กูเลิกหวังไอ้ดารุมะดำได้เลยมึงเนี่ยยันใบหนึ่ง จัดมาดิ ดารุมะดำนะ ไม่มาเลยวะ ซูชิกับเงินนี่คือไอ้เหี้ยซูชินี่คือแบบเยอะเกินอะ 1,500 ดารุมะดำเพื่อนแต้มกูหมดแล้ว โอ้เศษ ไอ้กล่องเหี้ยนี่กูได้เศษดารุมะดำ3เศษ โอเคนะครับก็12กล่องสุดท้าย สำหรับแต้มของผมนะก็ เศษมาอย่างเดียวเลย12กล่องนี่กูไม่ต้องหวังดารุมะดำอ่ะไอ้เหี้ยให้แม่งมีเศษดารุมะดำนี่ก็คือดีแล้วมั้ง จัดไปเพื่อน กูว่าแหละถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง <laughs> โอเคนะครับก็ที่เหลือก็มีแต่พวกของที่ไม่ได้ใช้แหละนะครับ อู้เงินก็ได้มาเยอะอยู่นะ 20,000K เงินได้มาประมาณ 20M แล้วก็ซูชิอีกประมาณ เท่าไหร่วะ แล้วก็หยกอีก ก็ ถือว่า ตัวกล่องนะครับถึงผมบอกว่ามันขยะนะครับแต่ก็ มันก็ไม่ได้ขยะแบบขยะนะครับมันก็ได้เงินได้หยกแล้วก็ได้ซูชินะครับมันก็โอเค นะครับแต่ที่เหลือมึงเข้าใจคำว่าขยะนะคือไอ้เหี้ยได้เงินได้หยกได้ซูชิเนี่ยมันก็โอเคอะแต่ที่เหลือแม่งคือขยะทั้งนั้นเลยอะ โหเศษ SR นี่เพียบ ผมบอกเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแต่แม่งแปลกนะเว้ยไอ้สัตว์เปิดเศษ SR มาแบบกระจุยอะ แต่2ตัวนี้แม่งไม่ได้เศษเลยวะ โมมิจิกับไอ โอโบสุโอ้ ไอพวกโง่ๆนี่แม่งได้เศษเพียบ ไอสัตว์พี่ชายผีดิบมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค นะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้กิจกรรม Uber ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวบอสมันจะเข้ามั้งแล้วก็อาจจะมาทำทีมตีบอสอีกสักนิดหน่อยนะครับส่วนแต้มก็ผมว่าผมจะเทกิจนี้แล้วนะก็อย่างที่บอกนะครับรู้สึกว่ามันเสียเวลาเกินไปนะครับก็ รวมๆของผมก็อยู่ที่ตัว 35,000K นะครับ ก็ถือว่าเป็นสกอร์ 98% มั้ง นี่อยู่ที่ 98% นะครับ ก็ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะครับก็ของผมถือว่า ประมาณล่างๆไปกลางๆนะครับ <laughs> ส่วนคนที่เขาตีได้ 100M 200M 300 400 500 อันนี้ก็ต้องขยันมากๆระดับหนึ่งเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมไปเห็นมานี่แม่ง MVP กัน 600-700 อ่ะ ก็ ตะบี้ตะบันเล่นกันเกินไปนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ถามว่ามันได้คุ้มไหมมันก็โอเคนะครับ มันก็ได้หยกกับได้มิตามะมันก็ได้หยกได้ซูชิได้เงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เล่นแบบจริงจัง auto click ทั้งวี่ทั้งวันมันก็โอเคนะครับ คุณก็มีซูชินะครับมาฟาร์มมีเงินไว้อัพมิตามะ แล้วก็มีหยกแดงเอาไว้ทำนู่นทำนี่นะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ก็ boost ฟาร์มนะ เป็นกิจกรรมที่ boost ฟาร์มนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผม ไม่ได้ advance ในการเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เล่นแค่ตามเกมนะครับ หมด auto ผมก็เลิกนะครับ หรือว่าจะเป็นการ เล่นบอสเล่นอะไรเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ที่จะ advance อะไรนะครับ ก็มีขอบอส คนอื่นบ้างตัว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตีครบของตัวเอง 50 ผมก็เลิกแล้วนะครับ ไม่ได้ที่จะมานั่งเปิดนั่งดิวนั่งอะไรกันแบบโอ้ยมาแชร์กันตี 700-800 ตัวนะครับ เหนื่อยนะครับ <laughs> สรุปรวมๆนะครับ อาจจะมีเหตุผลสวยหรู อาจจะมีนู่นนั่นนี่มารองรับนะครับ รวมเป็นคำสั้นๆนะครับ กูขี้เกียจเล่น แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันน่าจะเป็นตีบอสหรือไม่ก็เป็นคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านอย่าเกลือกันเยอะเด้อ